สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ๊ส ชวนชื่นเงินเก็บหมดต้องขายนาฬิกาหรูเจ็ดเรือนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะสร้างรอยยิ้มและเสียงตลกให้กับแฟนคลับได้อยู่ตลอดเวลาโดยในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาก็ต้องเผชิญกับเรื่องราวในชีวิตที่ได้เจอโควิดกันแทบทุกคนซึ่งใครจะไปเชื่อว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาส่งผลทำให้ชีวิตของตลกชื่อดังแจ๊ส ชวนชื่นและแจงปุณณาสาวิกฤตหนักทั้งคู่ได้ควงกันมาเปิดใจเล่าถึงช่วงชีวิตไร้งานไร้เงินเพราะโควิดก่อนจะลืมตาอ้าปากได้เพราะไปมูขั้นสุดให้ฟังว่าช่วงที่ขึ้นเงินมันเยอะก็ซื้อแบรนด์เนมแต่พอช่วงโควิดนั่งร้องไห้กันเลยเพราะต้องอยู่บ้านเฉยๆรายรับไม่มีรายจ่ายเท่าเดิมลูกน้องก็ต้องเลี้ยงตอนนั้นแจ๊สซึมเลยหกเดือนแรกพวกเราพอไหวเพราะมีเงินเก็บที่เราเก็บเอาไว้หลังจากที่ดูข่าวช่วงแรกๆสุดท้ายเริ่มไม่ไหวเงินเก็บก้อนนั้นอยู่ได้แค่หกเดือนก็ต้องเอานาฬิกาออกไปขายเจ็ดเรือนขายเพื่อปิดหนี้แล้วก็คิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้มีรายได้เข้ามาก็เลยไปทำ YouTube ซึ่งตอนแรกก็เปิดเอาไว้นานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ทำช่วงโควิดมาก็เลยได้ทำเพราะมันไม่ต้องออกจากบ้านเนื่องจากแจงกลัวโควิดมากก็เริ่มทำ YouTube มาเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ปังสักทีจึงขอแนวทางการมูกับพี่มดดำว่าต้องไหว้อะไรทำอะไรขอไปด้วยแล้วก็ได้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่พิษณุโลกตอนแรกก็ว่าจะขอแค่เรื่องสุขภาพจะขอให้หายจากโควิดที่แจงเป็นอยู่แต่มดดำบอกให้ขอเรื่องงานด้วยก็เลยขอให้โฆษณาเข้าสิบและขอให้งานทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมซึ่งเป็นเรื่องยากมากแต่หลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์เราก็ได้ทุกอย่างต้องกลับเอาพวงมาลัยดอกกุหลาบไปถวายกับแจ๊สซึ่งแจ๊สเชื่อและไปด้วยเพราะความเชื่อและศรัทธาก็เลยบูชาท่านกลับมาที่บ้านด้วยก่อนเข้าบ้านก็ทำพิธีไหว้แล้วคนดูแลบ้านก็เอาธูปมาจุดแล้วเห็นตัวเลขอยู่คนเดียวแกก็ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกทั้งหมดสิบเอ็ดใบ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ